สวัสดีลูกบ้านที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้เราหาวิธีในฐานะผู้ใหญ่บ้านนะครับ แก้ปัญหาภัยแล้งซ้ำซากติดต่อกันกว่า สอง เดือนแล้วนะครับ เราก็ประกาศขอเชิญชวนให้ชาวบ้านเนี่ยนำน้ำนะครับมาบ้านละขวดเพื่อที่จะมาสักการะสิ่งสำคัญ สาม แห่งครับ เริ่มจากที่นี่เลยศาลพ่อปู่ผาดำนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านได้ อ่าเปิดประตูเมืองขออนุญาตท่านนะครับ เพื่อที่จะเข้าพบผู้ปกครองเมืองก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก็คือในอุทยานนะครับสามารถนำรถเข้าไปได้ ก็ทำเรื่องขออนุญาตกับทางเอ่อพี่ๆที่เฝ้าประตูทางทิศที่ไปจากอำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับ ก็จะได้บัตรอนุญาตเข้าบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ พอมาถึงปุ๊บเราก็เตรียมน้ำนะครับที่ชาวบ้านเอ่อให้มาก็มาเคาะ ระฆังที่เอ่อด้านหน้านะครับ ข้างหลังผมก็จะเป็นเอ่อ ที่สำหรับบริการดอกไม้ธูปเทียนก็มาลั่นระฆังสามครั้งอธิษฐานขอเข้าเฝ้าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ ก็ได้บายสีปากชามหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็เอ่อช่วงนี้ที่หายไปก็คือไปยกน้ำมา น้ำทั้งหมู่บ้านมากระจายสารที่หนักมากหอบมากนะครับ ก็ตั้งใจอธิษฐาน และก็แห่งสุดท้ายนะครับก็เป็นศาลพระแม่ย่านะครับ ก็เป็น เอ่อผู้ปกครองเมืองสุโขทัยอีกท่านหนึ่งหรือนางเสืองนะครับ ก็ตั้งใจมาอธิษฐานในนามผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านวังไทรเพื่อที่จะ ขอให้ท่านได้โปรดประทานฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลเพื่อชโลมให้ชาวบ้านด่านลานหอย และพื้นที่ใกล้เคียงที่กำลังแห้งแล้งอยู่ตอนนี้นะครับ ได้ชุ่มฉ่ำแล้วก็ได้เติมน้ำที่ได้รวบรวมจากชาวบ้านมาลงในอ่างน้ำมนต์แล้วก็จะได้ขอเชิญน้ำมนต์กลับไปใส่ระบบน้ำประปาให้ลูกบ้านทุกๆท่านด้วยครับ